บรรยากาศส่งมอบรถใหม่กันนะครับผม ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มนะครับ ที่มีความสุขนะครับ ในวันรับรถคุณพ่อผงนะครับสวัสดีครับคุณพ่อนะครับ ผมลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับ ผมอีซูซุบริการดีบ่ครับผม
ครับดีมากเลยครับ
บริการดีออกไปเยี่ยมลูกค้าถึงบ้านตลอดอยู่แล้วครับเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยวขึ้นไปอีกนะครับ คุณพ่อครับผม
ครับครับ
ต้องขอบคุณหลายๆนะครับขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางลำๆเรื่อยๆนะครับ ผมวันนี้นะครับ ผมมีคนมอบรางวัลมาให้ด้วยนะครับ ผม <laughs> นะครับบรรยากาศนะครับ ผมขับขี่ปลอดภัยลำๆเรื่อยๆนะครับ ผมขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางนะครับ ผมต้องขอบคุณลูกค้านะครับ ออกเป็นคันที่สองแล้วนะครับ ผมโอเคครับต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมเบิ่งคนหน่อยนะครับ ผมบ๊ายบายเลยบ๊ายบายเร็ว <laughs> บ๊ายบายเลยบ๊ายบายเร็ว โอเคครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจก็อีซูซุเข้มกันไม่ได้สาขากุฉินารายณ์นะครับ โทรที่เบอร์ 080-4299981 เซลโดนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ